ของตอนนี้มันพลิก หมอโหงวเฮ้งทัก
ใช่ ถ้าการที่ซอพูดว่าเจ็บมากซอบอกเลยว่ามันมากๆนะคะ ตอนแรกอะซอนึกว่า สวัสดีค่ะทุกคนซอทุกคนนะคะ คลิปนี้ซอจะพาทุกคนไปฉีดฟิลเลอร์ปากออก ก่อนหน้านี้พาไปฉีดฟิลเลอร์พาไปเติมฟิลเลอร์ใช่ป่ะ คราวนี้ก็ไปฉีดเหมือนกันแต่ว่าไปฉีดสลายฟิลเลอร์ปากนะคะ เหตุผลจริงๆเนี่ยก็คือพูดตรงๆเลยก็คือไปดูโหงวเฮ้งมาหมอโหงวเฮ้งทักว่ามันไม่ค่อยที่จะ work เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วหมอโหงวเฮ้งไม่ได้บอกให้เอาออกนะ จริงๆแกไม่ได้ซีเรียสแต่ซอก็รู้สึกว่าเหมือนซอก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละทุกคนทีนี้ก็เลยจะไปเอาฟิลเลอร์ปากออกวันเนี้ยก็เลยจะพาไปดูวิธีการว่าแบบเอาออกอะไรยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะมีไปขับรถก่อนแป๊บ
มันใหญ่ไปหรอ
ใช่เพราะว่าเวลาหันข้างแล้วมันแบบไม่ประเด็นอะคือซออะไปดูหมอโหงวเฮ้งมาประเด็นมันคือแค่ตรงนั้น
อ๋อ ได้เดี๋ยวให้หมอบาสดู
แค่นี้เลยค่ะใช่
สวัสดีครับ ไฮ
<laughs>
<laughs> จิตสลายเหรอทำไม
ใช่เอาแค่ปากบนนะคะพี่วัด
อ๋อแค่ปากบนเหรอครับ
ซอไปดูโหงวเฮ้งมาแล้วหมอดูหมอโหงวเฮ้งทัก
อ๋อ ฮะ หมอโหงวเฮ้งทัก
ใช่ <laughs> ว่าเหมือนแบบแล้วรู้สึกว่าเวลาหันข้างอ่ะมันแบบเออมันอย่างเงี้ยมันใหญ่เกินอ่ะข้างบนนะคะก็เลยแบบว่าเอาออกก็ได้
โอเค อ่า อ่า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  โอเคได้ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวพี่จัดให้ครับโอเคครับ
นะคะ กี่วันหายนะคะพี่วัด
ยุบเหรอ
กี่วันยุบสอง
มันจะยุบทันทีที่ฉีดเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่มันก็อาจจะมีบวมน้ำเกลือนิดหน่อยเออว่าเราจะออกเท่านี้ไปถึงแค่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วตรงไหนที่เรายังเหลือไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ประมาณนั้นคือมันเป็น Filler แท้ไงพอพอเราคุ้นคุ้นคุ้นเคยกับมันอ่ะเออเราจะรู้ว่าโอเคถ้าเป็น Filler แท้เนี่ย hyaluronidase สลายได้แน่นอนก็คือเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อย hyaluronic acid นี่แหละ Filler แต่ละตัวเนี่ยมันการปริมาณ hyaluronidase ที่ต้องใช้ก็จะไม่เหมือนกันอีกความ concentrate ของมันอะไรเงี้ยแต่นี้พี่ฉีดบ่อยพี่ก็จะรู้แล้วว่ามันต้องปรับอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เออก็คิดว่าปรับลงนิดนึงก็สวยแล้วนะ ต้องมาพลิกขึ้นบนด้วย ไม่น่าจะไหวก็ได้ ไม่ใช่
เจ็บกว่าฉีดฟิลเลอร์พี่วัด
ใช่ <laughs> ออกฤทธิ์แทบจะทันทีอ่ะคือมีปฏิกิริยาทันทีเนาะ แล้วก็หลังจากนี้มันก็จะแบบคือด้วยความที่ยามันจะต้องผสมน้ำเกลือก็จะมีบวมน้ำเกลือนิดนึงพอยุบบวมปุ๊บก็คือหายเลยแล้วมันก็จะค่อยๆหายไปในช่วงแบบ สัปดาห์หนึ่งอ่ะ อืมก็จะแบบโอเคเริ่มจะยุบหมด พลิกเข้ม
คนเสร็จแล้วนะคะเพิ่งออกมาจากห้องสดๆร้อนๆฤดูมันเจอมันมันบวมน้ำเกลืออยู่เลยอะมันบวมเหมือนแบบเพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์ทุกคนเราก็ต้องประคบน้ำแข็งไปก่อนเพราะว่าคือคุณหมอกับพี่ๆเขาบอกว่าแบบมันจะได้ยุบเร็วๆคือน้ำเกลืออยู่บนปากบนของซอก็คือสองซีซีมันเลยบวมแบบนี้แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็จะน้ำเกลือมันก็จะ
เริ่ม
ก็หายไปตอนนี้มันบวมเหมือนแบบมันบวมยิ่งกว่าตอนที่แบบเราฉีดฟิลเลอร์มาอีกอะเป็นไงเจอสุดๆไปเลย กลับมาเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานไปฉีดสลายมาแล้วใช่ไหมวันนี้โซรู้สึกว่ามันยุบลงค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่น่าจะยุบไปกว่านี้นะคะส่วนความช้ำอ่ะมันยังช้ำอยู่นะคะตอนนี้เวลาโซทาลิปมันจะเห็นแบบขอบเหมือนแบบเหมือนเราขอบปากดำอะแต่จริงๆคือมันแบบขอบปากซอม่วงนะคะเพราะมันช้ำนะเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะคะคือเหตุผลที่ฉีดสลายปากคนน่าจะรู้ไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะก็คือซอไปดูโหงวเฮ้งมานะคะส่วนเรื่องโหงวเฮ้งเดี๋ยวซอจะทำคลิปแยกอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องแบบวิธีการฉีดปากเนาะซอนึกว่าพอเราฉีดปุ๊บเนี่ยสมมติว่าซอเลือกที่จะฉีดปากบนซอนึกว่าต้องฉีดแบบ ฉีดแล้วคือสลายปากบนคือสลายเหลือศูนย์อะไรเงี้ยแต่พอคุยกับพี่หมอบาสอีกทีนึงอะพี่บาสก็เลยบอกว่าเออจริงๆมันเลือกได้เขาก็มีเทคนิคของเขาในการผสมน้ำยาผสมสารนู่นนั่นนี่ที่เหมือนแบบอ่ะตรงนี้อย่างนี้ตัวนี้อย่างนี้ที่เขาแบบเลือกได้ว่าเดี๋ยวเขาจะเหลือตรงไหนไว้ให้อะไรเงี้ยซึ่งก็คือเหมือนไอ้ตรงปากบนช่วงเนี้ยที่มันเคยแบบปลิ้นเขาเรียกว่าอะไรปลิ้นปะดูรุนแรงไปปะคือช่วงปากบนที่มันเคยเหมือนแบบมันใหญ่แล้วมันแบบเจอไปขนาดนั้นนะก็คือตรงเนี้ยไม่เหลือแล้วนะคะคือจับไปเนี่ยอันนี้คือปากจริงๆโซเลยเนี่ยแต่ที่จะมียังมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ก็คือช่วงข้างในตรงนี้นะคะขอบขอบข้างในตรงเนี้ยคือยังมีฟิลเลอร์อยู่นะเนี่ยฉีดมาแล้วอ่ะเนาะจริงๆก็ไม่ได้อยากให้มันสลายหมดขนาดนั้นซึ่งโซรู้สึกแอบใจหายเหมือนกันมันสลายเร็วมากทุกคนพอมันหายบวมน้ำเกลือพอทุกอย่างมันยุบบวมน้ำเกลือก็คือเห็นเลยว่าแบบเออปากมันเหลือเท่านี้คือมันมันสลายเร็วมากๆนะคะตอนแรกอะซอนึกว่าฉีดสลายปากมันสักประมาณเจ็ดวันมั้งมันถึงจะค่อยๆแบบออกไปยุบลงยุบลงเปล่าคือฉีดปุ๊บประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันยุบทันทีเลยนะคะซึ่งวันนี้โซรู้สึกว่าเออมันมันยุบลงแบบน่าจะเหลือแค่นี้แหละไม่น่าจะแบบยุบลงกว่านี้แล้วแหละก็จะยังเหลือฟิลเลอร์ตรงตรงปากบนตรงขอบขอบข้างล่างนะคะส่วนขอบบนก็คือหายหมดแล้วทุกคนฉีดสลายปากโคตรเจ็บพูดเลย เจ็บมาก กล้าพูดว่าแบบเท่าที่เคยทำมาทั้งหมดฉีดโบท็อกซ์ลิฟต์กรอบหน้าฉีดแฟตร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ใดๆอ่ะฉีดสลายปากโคตรเจ็บฉีดสลายฟิลเลอร์เจ็บมากทุกคนถ้าการที่เขาพูดว่าเจ็บมากเขาบอกเลยว่ามันเจ็บจริงๆเพราะปกติแบบคืออย่างร้อยไหมอ่ะเขารู้สึกว่ามันก็เจ็บนะแต่เขาก็ก็ทนได้แต่ก็เจ็บแล้วถามว่าจะให้ทำอีกไหมร้อยไหมเนี่ยก็คงไม่ทำแล้วอ่ะแต่ว่าแบบ ซอก็ยังไม่ได้เจ็บแบบน้ำตาค้างหรือแบบน้ำตาไหลแล้วคือการฉีดฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ปากเข้าไปอ่ะมันก็คือเหมือนแบบมันจะเหมือนเขาจะโปะยาชาใช่ไหมแล้วก็พอฉีดเข้าไปเหมือนมันก็จะเจ็บแค่ตอนเหมือนแบบแทงเข็มเฉยๆแต่พอดันยาฉีดฟิลเลอร์มันไม่ไม่ได้เจ็บอะไรทุกคนมันก็แบบรู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ย แต่พอฉีดสลายอะทุกคนมันแบบ เมื่อวานเขาไม่ได้โปะยาชาแค่เอาน้ำแข็งมาประคบให้เราพอแทงเข็มแทงเข็มไอ้จุดแทงเข็มแล้วแบบพวกนี้มันเส้นประสาทเยอะใช่ไหมพอจุดแทงเข็มไปอะก็ว่าเจ็บแล้วใช่ปะแต่พอตอนดันยาเพื่อนๆตอนดันยาคือมันแสบเว้ยมันแบบ ซอน้ำตาค้างเลยอะซอมั่นใจว่าซอเป็นคนทนเข็มทนไม้ทนมือมากแบบอดทนสุดๆไม่เคยน้ำตาค้างไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน แต่จะบอกว่าฉีดสลายฟิลเลอร์เจ็บจริง มันไม่ใช่คำว่าเจ็บอย่างเดียว มันคือแสบอะเพื่อนๆ มันเจ็บตอนแทงเข็มแล้วก็แสบตอนดันยาแบบอันนี้คือแบบคือเจ็บจริงนะคะ ถามว่าแล้วทำไมต้องฉีดสลาย อาจารย์โหงวเฮ้งอะก็ไม่ได้บอกไม่ได้เร่งว่าแบบเออต้องไปฉีดสลายนะต้องอะไรนะค่อยรอให้ค่อยๆให้มันสลายไปก็ได้ แต่ด้วยความซอใจร้อนไงแล้วซอก็รู้สึกอยู่แล้วด้วยว่าปากบนซอมันแบบใหญ่มากแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคือซอถ่ายรูปยากทุกอย่างเหมือนหน้าซอมันชัดไปหมดอะคือทุกคนคือตาซอก็โตตาซอก็ชัดจมูกซอก็ชัดแล้วปากซอชัดอีกอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นปากชัดแบบปากชัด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 มากๆอะทุกคนทุกอย่างในหน้าซอเหมือนมันแย่งกันไปหมดเลยแล้วซอก็เลยแบบถ่ายรูปยากทุกคนการที่หน้าเต็มตลอดเวลาหน้าเต็มไปหมดมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอะเหมือนมันไม่กลมกล่อมอะทุกอย่างมันมันโดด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 แย่งกันไปหมดอะไรเงี้ยซอก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวซอกลับไปเอาปากแบบให้มันใกล้เคียงปากเดิมปาก original ของซอให้ได้มากที่สุดส่วนปากล่างก็ยังเหลือแบบฟิลเลอร์ไว้อย่างนี้แหละเพราะซอแบบโอเคซอจะฉีดฟิลเลอร์อีกไหมซอก็ตอบได้เลยว่าซอรักการฉีดฟิลเลอร์ปากทุกคนซอชอบการฉีดฟิลเลอร์ปากซอชอบแบบให้ปากซอมันอวบถ้าสมมติว่าปากอันเนี้ยคือมันสลายไปหมดแล้วก็ตามซอคิดว่าปากล่างซอก็จะไปเติมฟิลเลอร์อยู่ดีส่วนปากบนถ้าเกิดได้เติมก็อาจจะเติมแบบช่วงขอบล่างของปากบนนะช่วงเนี้ยให้มันเป็นประมาณเนี้ยคงจะไม่ไปยุ่งไม่ไปยุ่งขอบตรงนี้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวซอแปะลิงก์ไว้ให้ที่ซอไปฉีดปากครั้งล่าสุดอะทุกคนฉีดออกมาครั้งนั้นก็คือชอบมากพี่โอตฉีดให้ชอบชอบมากจริงทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่นะแต่ว่านั่นแหละพอเหมือนมาใช้ชีวิตอยู่กับมันจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ฝ่อดีมันก็สวยดีแต่ว่าเออมันใหญ่ไปนิดจริงๆสำหรับส่วนตัวที่คิดและยิ่งมาโดนอาจารย์โหงวเฮ้งทักด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวไปฉีดออกดีกว่านั่นแหละก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเออขั้นตอนมันก็จะประมาณนี้นะคะคือมันจะบวมหน่อยเหมือนแบบเมื่อวานที่เราฉีดปากบนคือจะบวมมากๆนะคะเพราะว่าน้ำเกลือสองซีซีอยู่บนปากบนซออย่างเดียวทุกคนก่อนที่จะไปฉีดสลายแล้วก็ณปัจจุบันก็คือตอนนี้นะคะเห็นเลยว่ามันยุบจริงๆก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาทำคลิปให้ดูเนาะตั้งแต่ที่ฉีดฟิลเลอร์ขั้นตอนการฉีดฟิลเลอร์ใดๆแล้วก็มาถึงคลิปนี้ก็คือฉีดสลายฟิลเลอร์มาถึงจุดที่แบบพาไปฉีดสลายฟิลเลอร์กันแล้วนะคะก็คลิปหน้าโซจะมาเมาส์มอยเรื่องโหงวเฮ้งกันบ้างเนาะว่าแบบโดนทักยังไงบ้างเราไปทำอะไรกับหน้ามาบ้างตั้งแต่โดนทักเรื่องโหงวเฮ้งนะคะก็ฝากติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ